หลวงตาเล่าเกี่ยวกับเรื่องพญานาคได้ไหมคะ อยากให้หลวงตาเล่าว่าพญานาคเนี่ยจิตใจเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
พญานาคก็เป็นเทวดาไม่มีจิตใจเป็นไง มีโอตปะ
เป็นโอต่อปะ
บริวารเขาก็คือ งูทั้งหลายนะบริวารนาคทั้งหมดนั่นแหละ นาคกับครุฑเขาไม่ได้จะได้ฆ่ากันที่ไหนไม่ใช่เขาเป็นเทวดาด้วยกัน ไอ้ที่ฆ่ากันก็คือลูกน้องเขา ครุฑก็คือนกนะ นกตัวใหญ่ๆมันก็กินงู บางครั้งงูก็กินนกนะงูตัวใหญ่กินนกตัวเล็ก นกนกตัวใหญ่กินงูตัวเล็กอะไรพวกนี้แหละมันเป็น มันเป็นวัฏจักรวัฏวน เขาเป็นเทวดา ที่เขาแสดงให้ดูตามหน้ามีหงอนหลวงตาก็เจอ ตอนที่ไปถ้ำป่าหกตอนอยู่ ตอนที่ไปธุดงค์ ไปปรากฏอยู่ตั้ง ยี่สิบเก้าวันน่ะ มานอนที่โกดหลวงตาน่ะขดอยู่อ่ะ ตัวเล็กๆอ่ะแต่ยาวมากมีหงอนไว้สีต่างๆอ่ะ นอนอยู่นั่นน่ะ ข้างๆนั่นน่ะ สวยนะฮะนั้นในที่เขาวาดนั่นน่ะ
แล้วอย่างถ้าเกิดเราไปเที่ยวที่เมืองพญานาคแล้วเป็นไปได้เราจะมีโอกาสที่จะกลับมาได้ไหมอะคะ
คนที่ไปเมืองนาคได้นี่แม่ชี ไปได้มันต้องกลับได้นะ แสดงว่ามีฤทธิ์นะฮะ ยกเว้นเขาพาไป เขาพาไปเนี่ยเขาต้องมาส่งนะฮะ
อีกนิดนะคะหลวงตา จริงไหมคะที่เขาว่าคนที่เคยเกิดเป็นพญานาคอะค่ะพอเกิดมาเป็นมนุษย์มักจะกลัวงูเป็นชีวิตเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกับงู ไม่ใช่กลัวงู เป็นเพื่อนกับงู ถ้าจะกลัวก็กลัวนกมันนะ นกใหญ่ๆกลัวอยู่